ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกเว้นขาดจากปาณาติบาตแล้วย่อมชื่อว่าให้อภัยทานอเวรทานอพยาปัชทานแก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณ ครั้นให้อภัยทานอเวรทานอพยาปัชมทานแก่สัตว์ทั้งหลายมากไม่มีประมาณแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งความไม่มีภัยไม่มีเวรไม่มีความเบียดเบียนอันไม่มีประมาณ จากหนังสือพุทธวจนะฉบับที่ 5 แก้กรรม
สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการธรรมาภิวัตน์ครับสัปดาห์นี้ธรรมาภิวัตน์ขออนุญาตพูดคุยกับคุณผู้ชมในแง่ของข่าวคราวที่เกิดขึ้นในตอนนี้โดยเฉพาะข่าวอาชญากรรมที่เกิดจากเรื่องของการไม่มั่นคงในจิตใจของตนเองนะครับโดยเฉพาะการไม่เก็บในอารมณ์ที่เป็นลักษณะของกามอารมณ์นะครับจนทำให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะของการทำร้ายหรือการฆ่าผู้อื่นอาจจะด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามแต่ครับสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในมุมของธรรมะเรามองว่ามันเป็นเรื่องของการขาดสติครับไม่มีความอดทนขาดขันติรวมถึงเรื่องของการที่ไม่รู้จักการไตร่ตรองการไม่รู้จักที่จะเข้าจิตเข้าใจทั้งตนเองและผู้อื่นตรงเหล่านี้ถ้าเรามองว่าผู้คนในสังคมเป็นผู้ที่มีธรรมะในจิตใจเหตุการณ์ร้ายๆลักษณะอย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับ คุณผู้ชมครับในช่วงแรกของรายการในสัปดาห์นี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยธรรมบรรยายของหลวงปู่พุธฐานิโยครับจากวัดป่าสารวันหลวงปู่พุธได้บรรยายธรรมเอาไว้ครับในเรื่องของการตัดกรรมเราจะไปติดตามรับชมพร้อมกันในช่วงแรกของรายการกับบันทึกธรรมครับ
ธรรมะที่ว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น แบ่งออกได้เป็นสองประเภท ประเภทหนึ่งธรรมะอันเป็นอารมณ์สิ่งรู้ ของจิตของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งระลึกของสติ ของพระพุทธเจ้า หมายถึงธรรมะที่มีอยู่โดยธรรมชาติซึ่งเราเรียกกันว่าสภาวะธรรม สภาวะธรรมเรากำหนดหมายเอาอะไร กายกับใจเป็นสภาวะธรรมสถานการณ์ในสิ่งแวดล้อมก็เป็นสภาวะธรรม รวมทั้งวิชาความรู้ที่เราเรียนมาทั้งสายโลกสายธรรม รวมเรียกว่าสภาวธรรมทั้งนั้น สภาวธรรมทั้งหลายเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีอยู่เก่าแก่ ดั้งเดิมตั้งแต่ก่อนพระพุทธเจ้ายังไม่ได้อุบัติขึ้นในโลกเพราะว่ากายกับใจของคนที่เกิดก่อนนั้นมีก่อนพระพุทธเจ้า วิชาความรู้และสิ่งต่างๆสถานการณ์สิ่งแวดล้อมมีก่อนพระพุทธเจ้าเกิดดังนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าท่านเกิดมาแล้วท่านก็มารู้ความจริงของสภาวธรรมคือธรรมชาติทั้งหลายเหล่านั้นในศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าไม่เคยประกาศ ท้าทายว่า เราได้สร้างสิ่งโน่นสิ่งนี้ขึ้นมาในโลกฉันเป็นคนสร้างโลกพระพุทธเจ้าไม่เคยกล่าว ฉันเป็นคนสร้างมนุษย์พระพุทธเจ้าไม่เคยกล่าวฉันเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้พระพุทธเจ้าไม่เคยกล่าว ไม่เคยจริงๆไม่เหมือนศาสนาอื่น ศาสนาอื่นเขาจะกล่าวหรือไม่กล่าวเราไม่สนใจ เพราะเวลานี้เราเป็นชาวพุทธสนใจในเรื่องพระพุทธศาสนา ดังนั้นเรายอมรับว่าพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยท่านไม่ได้สร้างอะไรขึ้นในโลกนี้แต่หากท่านเป็นผู้สามารถสร้างความเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นในโลก และพระองค์เคยประกาศกล่าวท้าทายว่า เราสามารถรู้ธรรม รู้ธรรมะของจริงซึ่งเรียกว่าสัจธรรมคืออริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นี่อันนี้พระพุทธเจ้าท่านประกาศจริงๆว่าท่านรู้ แต่ท่านก็รู้ธรรมะที่มันมีอยู่แล้ว ทุกข์จริงๆก็เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วก่อนพระองค์เกิด เหตุให้เกิดทุกข์คือความทะเยอทะยานก็มีอยู่ก่อนแล้ว แต่ถ้าว่าจะยังมีไม่สมบูรณ์ก็คือการดับทุกข์ หรือความรู้จริงตามกฎธรรมชาติว่าอะไรเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดอะไรเป็นเหตุให้ทุกข์ดับ อันนี้คนอื่นรู้ยังไม่ชัดเจนแต่พระพุทธเจ้าของเรานั้นพระองค์รู้แจ้งชัดเจนหายสงสัย ไม่ได้สักแต่ว่ารู้รู้แล้วก็คุยกันได้ รู้แล้วสามารถที่จะหนีทุกข์ทำจิตทำใจของพระองค์ให้หนีทุกข์หนีร้อนพ้นทุกข์พ้นร้อนที่เคยเวียนว่ายตายเกิดทนทุกข์ทรมานอยู่ในวัฏสงสารนี้เพราะพระองค์สามารถสร้าง คุณธรรมที่ทำคนให้เป็นพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาในจิตในใจหรือในพระทัยของพระองค์ท่าน อันนี้เป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงทราบและทรงรู้นอกจากจะรู้จริงว่านี่ทุกข์จริงๆนี่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์แล้วยังสามารถรู้ทางปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ เราชาวพุทธเรานับถือพระพุทธศาสนาเราปฏิญญาณตนถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกหมายความว่าเราจะรับเอาพระองค์เป็นพระบรมศาสดาคือเป็นครูสั่งสอนเวลานี้สมมติว่าพวกท่านทั้งหลายกำลังเดินเข้ามาสู่สถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งสมมติว่าไปเข้าโรงเรียนแห่งหนึ่ง ในเมื่อก้าวเข้าไปสู่สถาบันนั้นท่านจะต้องดูให้รู้จักระเบียบของสถาบันนั้นๆเริ่มต้นตั้งแต่เสียค่าธรรมเนียมเข้าเรียนระเบียบการปฏิบัติภายในโรงเรียนเมื่อท่านเข้าไปสู่สถาบันนั้นท่านจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถาบันซึ่งสุดแท้แต่สถาบันเขาจะตั้งขึ้นในทำนองเดียวกันเมื่อเรามาสู่สถาบันแห่งพระพุทธศาสนาและได้ปฏิญาณตนรับเอาพระพุทธเจ้าเป็นพระบรมครูผู้ที่จะอบรมสั่งสอนเราเมื่อเรากล่าวคำปฏิญญาณถึงท่านว่าพุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกถ้าหากพระองค์ประทับนั่งอยู่ต่อหน้าเราพระองค์คงจะรับสั่งถามว่าเธอจะเอาจริงไหมถ้าเราตอบว่าจะเอาจริง ถ้าเอาจริงฉันจะให้ข้อปฏิบัติข้อปฏิบัติเพียง5ข้อข้อปฏิบัติ5ข้อนั้นคืออะไรพระเจ้าค่ะข้อปฏิบัติ5ข้อนั้นคือศีล5ข้อนั่นเองถ้าเราตอบท่านว่า ไม่สามารถที่จะรับปฏิบัติได้พระองค์ก็คงจะบอกว่าเมื่อรับปฏิบัติไม่ได้ก็ช่วยไม่ได้จริงๆ
คุณผู้ชมครับคนที่เคยทำบาปทั้งกายวาจาแล้วก็ใจด้วยเจตนานั้นกรรมเหล่านี้ตัดไม่ได้ครับใครที่มักจะชอบไปทำพิธีตัดกรรมโดยกระบวนการต่างๆเหล่านี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่สามารถที่จะตัดกรรมหรือลบล้างกรรมหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นลงไปได้นะครับแต่สิ่งที่จะช่วยบรรเทาได้แล้วก็เป็นการยกระดับจิตใจก็คือการหยุดก่อนครับหยุดในการที่จะประพฤติผิดการทำบาปหยุดพฤติกรรมที่ไม่ดีต่างๆการ ทำกรรมไม่ดีหรือสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยต้องหยุดครับจากนั้นก็หันมาทำความดี อาจจะด้วยการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลการอุทิศการแผ่เมตตาการ มอบสิ่งดีๆให้กับตนเองสังคมเหล่านี้จะช่วยให้กรรมที่ ร้ายๆนั้นค่อยๆเปลี่ยนผ่านและสิ่งที่จะเกิดขึ้นที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือกรรมก็คือการกระทำของผู้ที่ได้ฝึกปฏิบัติจิตเหล่านี้แหละครับที่จะพัฒนาเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าจะกลับมาพูดคุยกันถึงเรื่องของทิเบตครับโดยได้พูดคุยกับอาจารย์กฤษดาวรรณเมธาวิกุลครับที่มูลนิธิพันดาราถึงเรื่องราวของทิเบตที่เกิดขึ้นในมุมของพุทธศาสนาความน่าสนใจจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมติดตามช่วงหน้านะครับ